แล้วแม่งเข้ามาหาสองเลนนี่ยังจะเข้ามาหากูได้อะคิดดูดิ
ฟิวฟิวไหนมึงบอกฟิวมึงจะชนะไอ้สัตว์
อะ เฮ้ย
<laughs> ที่โดนเหมือนเดิม
นักปราชญ์ยังมีพลาดเว้ยผู้รู้ยังมีพลาดนักปราชญ์มีพังเว้ย
โอ้ย อ๋ออ๋อ
หลายครั้งหลายครั้งแล้ว
อ๋ออ๋อนี่ที่สามไงที่สามไง
อย่างนั้นก็ได้ที่สามอ่ะได้บินเหรอ
<laughs>
เถอะ
อย่างบ้านอ่ะอย่างบ้านอ่ะ
ก็ต้องรีคอมว่ะแม่งรู้สึกรถไม่แรงเลย
โอ้ไม่ใช่ไหม392อ่ะโอ้โห
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รีบูทเครื่องไงอ่ะ
เออ นี่มึงดูรถกู324
ต่อให้เฉยจริงบอกตรง
<laughs> ใช่ไหม
หม่องงงอ่ะ
นี่เทคนิคเว้ย
เทคนิค <laughs>
มาดูครั้งนี้
ใช่ไหมเบียร์
ชนะ
ใช่ไหมน่ะเทคนิคเหรอ
เออเทคนิคมึงอะคนตีนมากตอนนั้นอะ
เดี๋ยวเจอช่างกลเจอช่างกล
ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs> ช่างแอร์ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่ออมมือให้ใครครับเมื่อกี้รู้สึกว่าออกตัวแล้วช้ามากเลย
เอ้าอย่าหยุดอย่า
เวลา
ประมาณ1,000 ครั้ง
เอ้ยไม่เปลี่ยนเกียร์ลืม <laughs> โอ้ที่โรยเลยกู ได้ไงวะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องที่สอง
เฮ้ยที่หนึ่งเว้ย
ออมมือออมมืออย่าออมมือดิ เย่ที่สองเว้ยโอ้โหออก
บอกแล้วต้องมีสักครั้งเหรอวะอ๋อ
<laughs>
เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโถ
ที่โรย
ดีค่ะ
<laughs>
อันนี้แหละ ไอ้เบียร์ลืมเปลี่ยนเกียร์กูโคตรหายกูแซงเลยสัตว์ให้มันไส้
แม่งขึ้นไป จนแดงแล้วไม่ได้ดูอะไรเลยเดี๋ยวเอาใหม่โอ้ได้ล้อใหม่ได้กูงี้
เอาใหม่
ได้ล้อใหม่อะสตรีมเฮ้ยเปลี่ยนดานเปลี่ยนดาน
กูน่ะ อืม โอ้โหแม่งเอางี้เลย
อ้าว
แพ้แล้วเปลี่ยนเลยเหรอ
เฮ้ย ไปเกิน
มาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้
ดูดานก่อนดูดานก่อน
Accept Challenge น่ะเออ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปโชว์รูมแป๊บนึง
วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง วอร์มยางด้วยโอ้
เออ รอก่อนนะหำน้อย ใส่ของก่อน
โหนี่มัน แลมโบบิกินี่
นั่นมันเลียนแบบเลียนแบบสัตว์เลียนแบบ
ไม่จำกัดคลาสมันเข้าได้กี่คนวะ
ฮะ
ไอ้ที่หนีตำรวจอะ
ได้แค่สี่คนไหมเหรอ
ไม่จำกัดคลาสนะ
ไม่จำกัดคลาสได้สองคน
เหรอถาจำกัดคลาสอะ
ค้วามร้อนแรง จำกัดคลาสก็
เอาไปไหนอ่ะ
ถ้าคลาสดีก็ได้สี่คนอ่ะ
แต่คลาสอื่นอะ
คลาสอื่นเข้าไม่ได้ จบ
คลาสอื่นได้กี่คน
คลาสอื่นก็ไม่ได้ไม่รู้ไม่เห็นเลยไม่เคยเห็น
พร้อมยังพร้อมยัง
ไปเถอะไปเถอะ
ไอ้หวานล่ะ
ยังแป๊บนึง
ใครหลุดวะน่ะไม่
ด้าน ด้านนี้ก็
อ๋อ
เบียร์หลุด
สี่คนของคลาส
อ๋อเฮ้ย
คลาสนี้ก็มีหรอก
กูเจอแฟนทอมอ่ะ ออดี้ออดี้ออดี้อ๋อ
อะไรวะ ไอทอมคุณว่าอะไรเป็นทอม
ว้าเสร็จแล้วบอกด้วย
แฟนทอมเสียอ๋อนี่ไงดี้ไงดี้ดี้ทอมทอมดี้เอ้ย
เออ ว่า
ใช่ไหมวะ อ๋อ
ออดี้
อ๋ออ๋อดี้เออดี้ดี้ <laughs> อ๋อดี้เว้ย ลบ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  รถเก่ามา
มาพี่ จะนอนเหรอ
มาชวนใครนอนวะ มีพิรุษนะเนี่ยท่าทาง
หึ
มาชวนใครนอนวะ
ปล่อยให้
ขาดไม่ใช่
โอ้ BMX จอดสอง
ฉัน
เว้ย
คันอะ
รับรัก
โอ้สามคัน BMX พ่อมึง
ว่ารู้ว่าเธอไม่รักกัน
เฮ้ยเออเออเออรถใครวะรถใครวะอ้าย แฟนคลับเต้าหู้ตัวจริง
ครบยัง เมื่อไหร่ให้เมื่อไหร่
ไป
โอ้ยยุงกัดไอสัตว์เอ้ย
ไปไป
เมื่อไหร่มึงจะหาได้แบบฟิวเอ้ย
มาหาได้แล้วเนี่ยรอพวกมึงเนี่ย
อ่ะมึงไม่รับเลย
มาเลย
ไม่เห็นเชิญอะไรเลย
มาเลย
เชิญดิวะ โอ้โห เชิญยัง
เออมึงเชิญยัง
เออชวนล่อ
ไหนอะ เออมาแล้ว
เข้าแล้ว
เดี๋ยวจะสู้เต้าหู้ขาว
มาเข้ายัง
ขาวแล้วขาวแล้ว เดี๋ยวจะสู้เต้าหู้ขาวเนี่ย
กูไปใส่อันเบรกมาใหม่เมื่อกี้แป๊บนึง
อ้าว ไอ้ฟิวน้องมึงเขาน้องออกทำไมเนี่ย
ไม่ได้ออก
ไม่เห็นมึงอะ
กำลังเข้า
มึงเพิ่งไปใส่ใช่ไหมมึงไม่ได้ออกมาใช่ไหม
อืม
ใส่เสร็จแล้วเนี่ยเข้าห้องแล้วเนี่ย
มึงไอ้เหี้ยเบียร์ไปหาที่ปากูขี้เกียจพูดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
กูปากเจปากแฉแม่งเอ้ยเบียร์มึงหาเลย
ด่านเดิมเนี่ยเอาด่านนี้ก่อน
เอาตอนอื่นไม่เอาแล้ว
อ้าว อะไรของมึงวะเนี่ย
เซ็งเนี่ยเซ็งไอติมไอสัตว์
ไม่เกี่ยวเลย นี่เปล่าวะไม่เอา
อ้าว แล้วกูอยู่ใครเนี่ย
มึงอยู่
อยู่กับเบนแล้วก็ออกไม่ได้ด้วย
โอ้ยฟิลแม่งเร็ว
เออ เออออกไม่ได้จริงล็อกล็อกล็อกให้กูอะ
เดี๋ยวก็ออกได้
ไม่ได้
โดนล็อก และเกมก็เริ่มแล้ว
เกมเริ่มแล้วด้วย
เออ
อ้าว
ดูด่านไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยไม่ได้แข่งตำรวจไปเหี้ยเดี๋ยวได้ตังค์เราอยากเก็บตังค์
แข่งกับบินสองคนนี่นะ
นี่มี
อื้อหือ
900,000 แล้ว
ไปเก็บตังค์ตำรวจ
เฮ้ยเบียร์ไปด่านนี้กันก่อนปะสองคน
<coughs> ด่านไหนตำรวจอะ
เออ
ตำรวจสี่ดาวเนี่ยนะ
เออ
มึงจะเอา item กูไปเผาใช่ไหมเนี่ย
เออ ไม่ต้องใช้ก็ได้เหี้ยตายก็ตายช่างแม่ง
โอ้โห ตายได้สองทีเองไป
อ้อ
โอ้รถบินบัฟได้อะ
เอายัง
มึงก็เลือกดิมึงจะเอาอันไหนมึงคิดว่ามึงจะไปอันไหนรอดอ่ะบอกกับกูเลย
เออกูรอดทุกอันอะ
ถุย
รอจากนรกเอ้ยมาสู่นรกไอ้สัตว์
<laughs> รอดจากสวรรค์ไปลงนรก
รถบินมันวิ่งล้อหน้าล้อหลังเนี่ย
มันขึ้นให้มึงเองเนี่ย
ขึ้นเขาอย่าง
เบียร์เบียร์
เรื่องล้อหน้าไหม
ช้า
เบียร์เลือกดิ
เลือกเลย
แล้วชวนกูด้วย
เรื่องล้อหน้า
มั่นใจว่าให้กูเลือก
เออ
ได้มึงไม่รอดแน่มึง มึงไม่รอดมึงไม่รอด <laughs> ชัวร์ละ
อืม
มึงตายแน่ๆมึง
พี่เบียร์กูมีสีทองอันหนึ่งนะมึง
อะไรสีทอง
กรอบทองอ่ะ
ฮะ
ดูดิดูอาชิเมนกู
ไม่กรอบทอง เหี้ย
ความ
ติดไว้นี่มัน
ฮะ
มึงขยันปั๊ม
<laughs> เดี๋ยวต้อง2,500เลยทำคำก่อนไอ้2,500ไอ้สัส
โอ้
2,500 อ่ะ
เฮ้ย
เป็นไม้ด้วยเออดับ
เอาแล้ว
ไปซะแล้วพลาด
กรอบทองมันช่วยอะไรได้
พลาด
อะ
กรอบทองก็ช่วยอะไรได้
ก็เท่
อ๋องั้นเหรอ แล้วเทมันแรงได้ไหม <laughs>
อืมแรง เริ่มแล้วบอกกูด้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มเฮียอะไร
ฉันพลาดอีกแล้ว
เริ่มจริงไหมเนี่ย
อ๋อ เริ่มจริงนี่คุณจะร้องทำไมเนี่ย
นี่ไงชอบล้อกู
เอ้างั้นกูไปก่อนนะโชคดี
อ้าวเฮียไม่รอกูเลย
ก็กูบอกว่าเริ่มจริงเริ่มจริง เปิดทางแล้วเปิดทางแล้ว
เม็ดเลยอ่ะ
ด่านนี้เล่นยังไงก็ไม่คุ้นดีกว่าบอกตรง
คือมึงเพิ่งเล่นเมื่อกี้เนี่ย
เออเล่นสองครั้งไง
วินนี่ไปไหนเนี่ย
อ๋อตามหลังอยู่
อู้ไรโน่ไรโน่ไรโน่
รถแรงนะเนี่ย
เขาซ้ายเขาขวาบอกด้วย
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายนี่ซ้ายนี่ ออกขวาออกขวา ออกไม่ได้
ออกพ่อเหรอชนอีกแก
ยีแท็กซี่ออกไปดิ เอามึงออกไป
ออกซ้ายออกขวา
เอ้ยตำรวจจับตำรวจจับ
ซ้ายดีกว่า ขวาขวาเด้อขวาเด้อ
ไปไปออกไปมึง ขวาซ้าย ออกไปสิเว้ยออกไป
ว่าไงดีวะ ไปน้องขวา
ขวาขวาสุดขวาสุดขวาสุด อ๋อดีมีคนเปิดทางให้ไปละ มึงออกไปสิเว้ยออกไปเลย
มันจับเฉยไอ้เบี้ย
<laughs>
เพื่อนกูเลยสัตว์
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวใบสั่งแล้วกันนึง
ไอ้บินบอกไอ้บินไอ้บาสเสร็จแล้วบอกเด้อ
เออเออ
งั้นแกล้งโดนจับไม่แพ้เลยนะ
อย่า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 กวนตีน
<laughs>
เก้ว่าคณะแม่งวิ่งจะถึงกูแล้ว
มึงออกไป ออกไป ขนาดกูเหลือ 300 เมตรเองอะ
มาเวิร์กเลย ใส่ของมาใหม่แรงสุดๆจุดไม่อยู่
มีแท็กซี่อีกแล้ว
ยังแซงวินนี่เลยอ่ะคิดดู
อืม
แซงวินนี่เลยกู
เออ
เอา
ได้
ความรู้สึกเหมือนยางแตก
เจ๋งสัตว์
เออเหมือนกัน
เออ
ไม่ทันละยางกูแตกอีกแล้วไม่เดี๋ยวอะ
กูพลาดผมนี้สองรอบแล้วเนี่ย
ออกไปสิเว้ยมึงจะเยอะอะไรนักหนาเนี่ย
มึงมาขนาบคู่เลยสัตว์กูใส่จะแพ้
<laughs> จะแพ้ <laughs> เดี๋ยวกูชนะให้ไม่ต้องห่วง
<laughs>
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูจะแพ้ไงวะเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้นะ
เออ เอออ่า มีทิ้งท่อไว้ให้ด้วย
ออกไปสิเว้ยออกไป
เล่นนิดหน่อยเล่นนิดหน่อย
เบียร์ไปดิเบียร์ไปดิ
ไปไม่ออก รถมันไม่ไปให้อ่ะ
เบียร์แม่งทิ้งกูเหรอ
ขีดมันขึ้นอย่างเดียวอ่ะขีดมันขึ้นเอาขึ้นเอาเลยอ่ะ ไม่ได้ครับ
บีบแต่ให้กูด้วยนะสำคัญ
<laughs> ออกแล้ว ขีดมันไม่ขึ้นให้กูเลยอ่ะ
เย้
กินไม่ขึ้นนี่คืออะไรวะ
โอเคยัง ขีดเอ้ยไม่ขีดไม่ลงไม่ได้ขีดไม่ขึ้นขีดไม่ลงเลยอ่ะ ความร้อน
เฮ้ยมึงเจอลุมซะขนาดนั้นอ่ะ
เออแม่งกูสาออกตัวละ เดี๋ยวเจออีโวกูบ้างเนี่ย ไม่แต่งหาเลย จบ
โอ้โดนโจรใครชนกูเนี่ย
กูเข้าอ่ะกินข้าวก่อนได้ไหมนี่
แล้ว
ออกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาเดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งอีกสักตาหนึ่งเนี่ยไอ้บัสเสร็จแล้วเนี่ย
ทำไมแข่งสองคนได้ตั้ง3,000เนี่ย
อืม
ได้อะไรเยอะมาก
ต้อง3,000เนี่ยแข่งสี่คนนี่เป็นหมื่นเลยนะ
อ๋อหมายถึงไอ้นี่
อ๋อถึง circuit อะเหรอ
เออ
ไอ้ฟิวหาห้องเลย
อืมยังไม่จบ
หาไม่จบเลยมึงเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย
เออ แม่งเอ้ยตำรวจส้นตีน
อุ้ย
จอม
กูเกลียดโวก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โวกสบายเกียน
อะไรเจมส์ อะไรวะ
เออ งั้นเดี๋ยวไปเอาข้าวมานั่งกินเล่น
เปิดไปแขนนี่
เอาเมื่อไหร่จะไปเนี่ยตำรวจเนี่ยขับรถเล่นแล้วนะ
รถอะ แขนนี่ก็ได้พิงข้างหลังก็ได้ข้างหลังตรงประตูอ่ะไม่ได้เปิดอยู่แล้วดิ นี่แฝงข้างนอกไว้หลังทำไม เซลลราคา0 บาท
แต่กูแต่งรถรอแป๊บ
เออแต่งนานไหมเนี่ย
ไอ้นะกูแค่ไป
งั้นเดี๋ยวไปเอาข้าวมานั่งกิน
แม่
เออบินไปตักข้าวมาเออ
แม่งก็มาจากข้างนอก มันจะมาจากไหนมันก็มาจากข้างนอกใช่ไหมล่ะเจมส์
เดี๋ยวไปซื้อเกี๊ยวมากินนะ
<laughs> แดกครับ
โอ้โห มึงจะรีบไปตายไหนวะน่ะ
ครับ อะไรวะผีเสื้อกลางคืน เอ้ย
โอ้ตกใจโอ้ตกใจ <laughs> โอ้ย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 ทางไหนวะ อันไหนถนนใหญ่วะ โอ้โหแม่งใหญ่ทุกเส้นเลยวะ บางนี่ใหญ่แม่งหมดเลย
2 4 2 3 4
โหรถหรือจรวดวะน่ะ รถกูไม่ได้วางเครื่องเลยโอ้โหเอาพังพังอะมึง
รถกูครบแล้ว
มีตังวางเครื่องเนี้ยมึงใช้ฟิลปออ่ะ
เครื่องกูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รถก็จะพังเนี่ยใครแข่งมีรถทั้งใต้ในกูนี่นั่นแหละจะ
เฮ้ย ครับว่าไป
อืม
ท่องรถ
ไปตังค์เถอะ
หาตังหาตังโอ้ไม่ทันละ ชนซะเละเลย โชคดีที่ทำประกันไว้7 วัน ไอ้รถที่มันแซงเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะเนี่ย หาไม่เจอ หรือว่าเธอไม่มี
ก็ไม่รู้สินะ
ฟิว เดี๋ยวบอกว่าขับไปขับมากูวนอยู่ที่เดิมเนี่ย
ไปได้ไม่โกง
ฮะใช่เหรอวะ
ไปได้ไม่โกง
นั่น กูเลยไม่ได้ออกจากเส้นใหญ่เลย
มันว่าอะไรวะเป็นกาบปะ
เดี๋ยวนะตอนมึงหันพวงมาลัยทำไมพวงมาลัยมึงตอนมึงขับอยู่ที่เดิมอะ หลอนละหลอนละ <coughs> มาเร็วๆสิวะเอ้ยฟิวว่าไงเนี่ย
ชวนเร็วชวนชวน
ให้เกียรติฟิวชวนตำรวจเลยเนี่ย ทางไหนดีวะเอ้ยทางเดียว นานกะแล้วเส้นเนี่ยทัวร์ที่สุด
โอ้ยเจ็บ
ชวนยัง
ครับเฟสแล้ว
เฮ้ยโอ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 ้ยมัวแต่เปิด
ประจำคือ
GPS จนลืมดูชีวิต โอ้นั่นเนี่ย ซ้ายซ้าย
ต้องมาแจกได้แล้ว
โอ้ย
ยัง
เนี่ยมันจะเป็นของโลกเว้ย
เลยเป็นงูเลยรถกู
คล้ายกันไง นะคล้ายกัน แมวแบบของโลก แมว ก็มีแต่แมวเหมือนกัน
เรื่องอะไร
แม่แก้ว
เดี๋ยว อันนี้มันกี่คนวะเนี่ย
ฟิวตั้งค่าให้มันถ่ายเอกสารแล้วสีมันไม่เข้มหน่อยสิ
ฮะ
สีถ่ายเอกสารมาเหรอเข้มเชี่ย
ใครเข้ากูเล่นหมดอะ มาเอ้ากูลืมไม่เอารถสกายไลน์มา ตายห่าแท้ๆเลย
หรอ
โอ้ย366แล้วเว้ย
ทำอะไรมา
โอ้ย
แรงไหนวะ
นี่รถสั่งแล้วนะครับ
โอ้ย366แล้วเว้ย
มันต่างจากของเดิมตรงไหน
ไม่ได้กอดไง
ไอ้บินน่ะ บินยังไม่มา
บินไม่ตักข้าวแดกอยู่
อ๋อ
มา
อีโว8อีโว8ของแท้จะมีเลข8อยู่ข้างหลังนะ
แข่งแดกเหรอ
เกมเพื่อสุขภาพ
ไม่เดี๋ยวแข่งรอบินนี่แหละบินเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
มาเลยน้องมาเลย
อ่ะบินก็เข้ามาเลย โอ้เอาอีโวมาจะแซงเขาได้ไหมเนี่ย
สักครู่
ว้าไปไหนอะ
สวยเลยเริ่มคิดไปเลยเนี่ย เฮ้ยรถอะไรแซงมาเมื่อกี้
รถปลอม
รถปลอม <laughs> ว้ายอีโวแดกอีโวแดกอย่างโหดอย่างโหด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใครมาโอ้โห ใช่เหรอ
เฮียแพ้บาสได้ไงวะ
แม่งโปรไอ้ห่าในโปรโกง
ออกแล้วออกตัวดีไปกับครึ่ง
โอ้กูก็ออกตัวดีไม่ใช่เหรอ
แม่งแพ้เพื่อนเฉยเลย
ใช่เหรอวะ
และ
ไปฟิลอยู่ที่ไหนล่ะ
ที่สำคัญตูดดีไม่ใช่กับครึ่ง
อืม
แม่งของดี
ตูดดีก็มีตังค์เยอะกว่าเดิมอะกูไปออกเถอะไปตำรวจได้แล้วได้เวลา
ตามนั้นแหละ
อืม
เฮ้ยมันล็อกออกแล้วโอเค
เออออกมาแล้ว
เอา เอาทุกคนแล้วนะ
อืม
ออกแล้ว
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ เฮ้ย ครับ ว่า
รถกูสั่งเนิร์มากบอกตรง
เออพี่หาที่ชาร์จแบตอ่ะ
แรงแรงกว่ารถคุณปลูกอีกเหี้ย
หน้าพาแมลงเข้ามาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ว่าอะไร
เออบักเด้งเข้าห้อง
เอา
ออกมาแล้ว
คือคนแข็งแรง
ไปไป
ไม่เห็นมีใครมาเลย
วันนี้
อ้าวมึงชวนใครเนี่ยมีกูกับไอเบียร์สองคนเนี่ย
เออ กินบักเด้งเข้าห้องอ่ะ วันใหม่
ชนใหม่ชนแข่งอะ ไอ้ฟิลไปไหนอะฟิลกลัวเหรอ
เออเข้าไปแล้ว
ไอ้วัดอะ ไอ้วัดยัง
อยู่ในห้องไอยอยู่ในกลุ่มเนี่ย
อืมไอ้ฟิลอะ
กินก็เข้า แล้ว ถ้ากำลังโหลด แล้วหลุดมาอีกแล้ว
เออเด้
การเข้าร่วมล้มเหลว
ชวนใหม่ชวนใหม่
อ่าเข้า ชนใหม่
เนี่ยอยู่ไอเบียร์สองคนเนี่ย
มาทัว
สามคนละไอ้ฟิลหายจากกลุ่ม
ชวน ชวน
ชวนละชวนละ
ยังไม่เห็นในบินเลย
บินก็อยู่ในห้องแล้วเนี่ยอยู่ห้องครบ
ยังไม่เห็น
เปล่าชวนเล่นดิ
ใครอยู่
เห็นแต่ฟิวเนี่ยยังไม่เห็นในบิน
เอาเรา
กดเข้าไปแล้ว
โอเคงั้นครบแล้วนะ
ไม่เห็น
อีกแล้ว
ครบแล้วแหละครบแล้วแหละ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เจ็บจังเลยเนี่ย
สีกระจกนี่อัปปีที่สุดในชีวิตกูเลยเนี่ย
ดูเข่าจังเลย
สีรถสี
กินเกมก่อน
โงเกมากบอกตรง
ถ้า
สี
สีม่วง
ได้รถแบบในเกมจะดีมากเลยว่ะเฟิร์ส ได้รถแบบในเกมจะดีมากเลย <laughs> เห็นมันสวยดีอ่ะ
แม่งตกเชี่ยอะไรเนี่ย
อยากได้รถกระบะรถเก๋งเลย
อืม
พอสิ
รถกระเบง
ดีกว่าฟอร์ด GT แม่งเลย
<laughs>
เร็วๆอย่าโยน
น้ำมัน
แล้วกลับบ้านไปจอยสติ๊กมาเล่นเนี่ย
อ่ะ
อืมไปซื้อพวงมาลัยเนี่ยจอยสติ๊กมาไว้ขับเครื่องบินเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรบ้างรวมกันอ่ะ
เกมนี้
เดี๋ยวกูถามเพื่อนก่อน
พบอะไรเนี่ย
ไอเบียร์
ฮะ
เฮ้ยอย่าเบียดกูสิเฮ้ย
อันนี้มันภาคอะไรวะ
แต่ฟิลว่าไงอะ
เฮ้ยฟิว
อันเนี้ย
อุ้ย
เออภาคอะไรวะ
ลงดิ
วิ่งเบียดเข้าไปทั่วเลยฮะนี่
ฟิลมันว่าไงกูลืมละ
เนี่ยไอนี่เนี่ยภาคอะไรวะ
<coughs> ภาค World
เราเล่นตัว ภาคอะไรนะ
Need for Speed World
เวอร์เหรอ
อืม
เออภาคเวอร์เหรอเฟิร์ส
โอ้ชนชนชน
เออ
มึงหลบไปมึงหลบไปมึงหลบไป
รถจับไปแล้วโดนแล้ว
<laughs>
โดนไปแล้ว
กลาง
มึงรีบเข้าคุกแท้
เฮ้ยเรียน8 โมงนะมึงเฟิร์ส เออมึงบอกไปเรียน8 โมงทุกวันเนี่ยเหรอ เออแหละ เอ็ดเด
ไม่กี่โมงเลย
เดี๋ยว10 โมงครับ
มึงหลบไปสิเว้ยหลบไปสิเอาดักควายดักควายดักควาย
อ่า
ชนรถชนรถชน
ใครติดนี่ควายเลยเนี่ย
เดี๋ยวชนไม้เดี๋ยวเฮ้ย
<laughs> ใครชนคนแรกล่ะ
<laughs> กู บอกแล้ว
ควายไอ้
เอาไว้ดักควายไงเผื่อตำรวจควายไม่ชนเออ
ควายเองนี่แหละ
เอามัวแต่ดูกระจกหลัง มึงอะหลบไปมึงอะหลบไปเออ
มึงจะโอ้ย
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรสะกิดแบบเอาดูมันให้กู เข้าทางประตูหน้าซะงั้นเอา ดูมันทำ พังสะดาดเละเลย ทีโดดซะงั้นกู <coughs> หลบไปสิเว้ยหลบไป
ชนรถชนรถชน
มันชนพ่อของตำรวจเพียบเลย โอ้ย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  ไปก็ไม่กล่าวอะไรกูเลยนะไปก็ชิวไปนู่นเลย
โอ้ยเยฟิวอยู่หน้ากูเนี่ยชนไปทั่วเลยมึงอ่ะ
เมาเมาปล่อยมัน
รถแม่งเมามาก งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
แต่เราปล้นเงินธนาคารนะฮะตรงนี้เราก็หนีนะฮะ
มาจากเกมเพย์เดย์นะ
เฮ้ยรถชนรถชน
เฮ้ยอย่าเบียดกูสิเว้ยโอ้ยเบียบเลยเอ้า มาจากไหนวะน่ะ กูล้าหลังเลยนะ
เดี๋ยววัด ขาแรงเว้ยวัด ไม่ต้องซื้อคันแรงๆหรอกวัดบอกตรง
เออ
คันนี้แหละเอ็ดแรงนะ
มันเล่นยังไงให้มันแรงมึงยังไงฟิลเนี่ย
เหมือนกัน
ไม่รู้กูแต่งกูก็ใส่เครื่องวางเครื่องกูไปเรื่อยกูเอาเครื่อง
กูรู้แล้วไอ้ฟิลกูรู้แล้วไอ้ฟิลมันเป็นไรแม่งไม่ซ่อมรถแน่เลย
เออใช่ไม่ได้ซ่อม
กู
ใช่ไหม
อืม
เออไม่เกี่ยวหรอกถ้าไม่ได้ซ่อมรถค่าความสามารถ
ไม่มันอาจจะไม่ลืมซ่อมจนพังแล้วอ่ะเออ
มัน
เนี่ยกูเวียงรถกูเกือบพังเนี่ยเวียง
เออคว่ำเลยเอา ยอมลดความ
จะพังนะเนี่ยรถกูเนี่ย
อืม
ไม่รู้จะกินไม่กิน
เนี่ยกูหาทางซ่อม
กินครับแป๊บนึงครับ อีก2 นาทีครับ
ชนแม่งเลยชนแม่งเลย
ไม่เหมือนมีแม่กับมีพ่อเพิ่มขึ้นมาเลยบอกตรง
<laughs>
อะไรวะอะไรวะ
พ่อใหม่แม่ใหม่อะ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ2 นาทีครับ
อยู่อะไรอยู่
ครับครับขอโทษครับอันนี้ไม่ของสะสมครับ
เออชนอยู่ได้
โอ้ยหลบไปหลบไปหลบไป มันจะเร็วไปไหนวะน่ะอุ้ยอุ้ย เอาจอดละคุยกับตำรวจอยู่เหรอ
ตำรวจแม่งดักโกงดักไว้
เดี๋ยวหายนี่
เฮ้ยชนแม่งเลยชนแม่งเลย
ครับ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 
อีกแล้ว
เฮ้ย ไปไหนโอ้ตำรวจแม่งเร็วเร็ว
ด้วยนะเธอ
โอ้
ห้ามลืมบัตรประชาชน
เออชนอยู่นั่นแหละ
ใครเจอแล้วก็ฝากคุยกับไลโน่บ้างนะ เฮ้ยหลบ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 เราไปที่ต้น เอาหลบไม่พ้นรถคันมันใหญ่
อีเจไปตัดผมมากี่บาทเนี่ย เจไปตัดผมมากี่บาทเนี่ย โอ้แพงจังเลย
<laughs>
อยู่ที่สามเบอร์อ่ะ
ตัดเท่าไหร่นะ
ที่สามเหรอ
อ่า
หนูกูนี่
โอ้โหปิว
มึงหลบไปสิวะแม่งใครชนทิ้งไว้เนี่ย
60 บาท นี่เหมือนผู้ชายเลยผู้ชายตัดแป๊บเดียวเองเนาะเฟิร์นเนาะ
แต่แป๊บเดียว50 บาท
เออ
เฮ้ย
ครับ
ตัดผมอ่ะ
โอ้มีคนชนหน้า
กลับมา6:30อ่ะ
คนเยอะเหรอหรือว่าเขาทำไม่ทัน ตัดตรงไหนวะ
บ้านเนม
แถวนู้นเนาะ แต่เฟิร์นไม่ตัดบ้างนะ
พ่อ หนาวันนี้เฮ้ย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 
เฟิร์นไม่ตัดบ้าง
<laughs> ไปแล้วเว้ยไม่รอมาละ
อืม
ไม่กระจับอะไรเหี้ย
<laughs>
อะไรนะ
อย่ายุ่งกับกูไปไกลๆพวกมึง
รถแม่งไม่แต่งเครื่องยนต์หายเหวอะไรเลย
ที่หนึ่งเฉยเลยเฮ้ย
<coughs>
ให้รอไหมเนี่ย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอไอ้วัดเร็วไอ้วัดรถเร็ว
รอรอ
รอมารอมาเออว้ามาเลยเหรอเดี๋ยว
อยู่แล้ว เออเข้าไปเลย
อะไรอ่ะรอรอก่อน
กูเสียท่ากูพลาดท่าไปสองสามทีนะใส่ว้าวใส่กูเอาเลย
ไหลเข้าแล้ว
เอ้ากูก็นึกว่าดิฟ
โอ้
เงินรถตำรวจชน
เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อ
เออกินเลยกินเลยไปหาเกี๊ยวกินกัน
ถ่ายเป็นไหมนี่
จอดอย่างเท่ครับ
แล้วมาจอดไรหน้าเส้นชัยกัน
<laughs>
อ่าแล้ว
มีแฟนทำไมอ่ะ
จอดหลังเส้นชัยกระบะละ
ที
กดขาวดำธรรมดากี่อันก็เพิ่มไป
โอ้มีตังค์ซ่อมรถแล้ว
แล้วกดสแกนทำไมอ่ะ
โอ้ว้าว
เออ
เออมีตังค์ซ่อมรถแล้ว
22,000
อ้าว
overdrive แบบพิเศษ 2 ดาว
ก็ ทำไมดูเสียงห้ออีกแล้วเนี่ย
ต่อไหม ต่อ ต่อไหม
เพื่อนทิ้งชวนกินข้าว
ต่อไหมต่อไหม
ทำอะไรนี่
ฮะ
บินไปพักกินข้าวดีกว่า
ออกก่อน แล้วก็
เออพักกินข้าวก่อนเออ
ออกแป๊บ ซ่อมรถก่อน
หากงกินกงกินเกี๊ยวเดี๋ยวกูมาไปซื้อเกี๊ยวก่อนเด้อ โอเค
เออ